สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง วันวัน ดอท เอเชีย มาติดตามสถานการณ์ในพม่ากันต่อนะครับ ล่าสุดฐานทัพอากาศของพม่าสองแห่ง ในภาคกลางคือมะกะเว และเมทิลา ถูกยิงด้วยจรวดเช้านี้ ส่งผลให้ทหารเสียชีวิตหกนาย โดยสื่อพม่าเผยว่าทหารพม่าได้ใช้กำลังทางอากาศเหล่านี้ โจมตีพื้นที่ของกลุ่มชาติพันธุ์ ในขณะที่รอยเตอร์ชี้ว่าการโจมตีสถานที่ทางทหารในพื้นที่ส่วนกลางนั้นหาได้ยาก เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีรายงานจากสื่ออิรวดีไทมส์ของพม่าว่าฐานทัพอากาศในมะกะเวและเมทิลาถูกยิงด้วยจรวดตั้งแต่เช้าวันนี้ คือวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน โดยระบุรายละเอียดว่าเมื่อเช้านี้มีการยิงจรวดสองนัดที่ฐานทัพอากาศมะกะเว และอีกห้านัดที่ฐานทัพอากาศเมทิลา ทำให้ทหารกองทัพอากาศมะกะเวจำนวนหกนายถูกยิงเสียชีวิตจากการยิงจรวด ด้านสื่อคิดถิตมีเดียของพม่าอีกสำนัก ได้ยืนยันตรงกันว่าคนในพื้นที่บอกว่าวันนี้ได้มีเหตุยิงจรวดโจมตีในมะกะเวและเมทิลา ซึ่งเป็นที่ตั้งของกองทัพอากาศของพม่า แต่ยังไม่ทราบขอบเขตของความเสียหาย สื่อคิดถิตมีเดียระบุด้วยว่าทหารพม่าได้ใช้กำลังทางอากาศเพื่อโจมตีพื้นที่ของกลุ่มชาติพันธุ์ ในขณะที่สื่อเบอร์มิสไซต์รายงานว่า ชาวบ้านบอกว่ายังไม่ทราบสาเหตุของการยิงในครั้งนี้ ด้านสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานข่าวนี้ด้วยเช่นเดียวกัน พร้อมระบุว่าการต่อสู้ระหว่างทหารและชนกลุ่มน้อยเกิดขึ้นนับตั้งแต่การรัฐประหาร โดยกองทัพได้ทำการโจมตีทางอากาศหลายครั้งในดินแดนชายแดนทางตอนเหนือและตะวันออก ในขณะที่กองทัพต่อสู้กับผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนมานานหลายทศวรรษ แต่การโจมตีสถานที่ทางทหารที่มีชื่อเสียงระดับสูงในพื้นที่ส่วนกลางนั้นหาได้ยาก สำหรับฐานทัพอากาศของพม่าเมทิลา ตั้งอยู่ในเมืองเมทิลา เป็นเมืองทางตอนกลางของประเทศพม่า ตั้งอยู่ในเขตมันดาเลย์ ส่วนฐานทัพอากาศมะกะเว ตั้งอยู่ในเขตมะกะเว ในภาคกลางของประเทศพม่า ครับขณะนี้ต้องบอกว่าทหารพม่าได้เน้นปฏิบัติการโจมตีทางอากาศต่อกลุ่มชาติพันธุ์อย่างหนัก ไม่ว่าจะเป็นในรัฐคะชิน รัฐกะเหรี่ยง รัฐฉาน รัฐชิน แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงอย่างมาก ก็คือการโจมตีทิ้งระเบิดในพื้นที่ของพลเรือน ทำให้มีผู้บาดเจ็บล้มตาย และต้องอพยพหลบหนีจากการปฏิบัติการของกองทัพอากาศทหารพม่าเป็นจำนวนมาก การถล่มกองทัพอากาศของพม่าครั้งนี้จึงน่าจะเป็นการปฏิบัติการเอาคืน และการตัดไฟเสียแต่ต้นลมต่อกองทัพอากาศของพม่า แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือกลุ่มต่อต้าน ซึ่งยังไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มไหน แต่เข้าใจว่าจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่ได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติการของพม่า ได้บุกโจมตีกลับถึงพื้นที่ส่วนกลางของทหารพม่าบ้างแล้ว ดังนั้นหลังจากนี้เราอาจจะได้เห็นกองทัพอากาศพม่าจะเป็นผู้ถูกล่าบ้าง หากเพื่อนๆเห็นว่าข่าวนี้มีประโยชน์ รบกวนกดติดตาม กดถูกใจและกดแชร์ด้วยครับ